ลุงทำไลฟ์สดดวงชะตาจบไปแล้ว ของวันนี้วันที่สิบห้ากรกฎาคม เสร็จสับเรียบร้อยท้ายคลิปลุงพาไปดูนก กระเหว่าลูกไอ้กระเหว่า ระหว่างที่ดูไอ้ลูกกระเหว่าอยู่ ลุงเอามือไปกดตุ่มไม่รู้ตุ่มอะไร มันหายไปเลย <laughs> มันหายไปเลย นะ เนี่ย ไม่รู้ตุ่มอะไรตรงไหนรู้แล้วมันหายไปเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ อยู่ๆมันหายไปเลย <laughs> คลิปคลิปหายหมดเลย นะเอา ดังนั้นลุงเลยต้องอีกรอบหนึ่งครับแต่รอบนี้ลุงมาสรุปให้ฟัง นะเพื่อคนที่ยัง ยังไม่ได้เข้ามาฟัง นะ เดี๋ยวลุงสรุปให้ฟัง เอ๊ะมดมันเข้าไปได้ไงเนาะ ลุงสรุปให้ฟังครับว่าดวงชะตาของ แต่ละคนในแต่ละวัน นะครับวันนี้คลิปนี้นะสั้นๆเลยนะเพราะว่าอาจจะ ใครโทรมา เอามาสรุปดวงว่าใครจะโชคดีบ้างพรุ่งนี้ นะลุงสรุปให้นะเอาแบบสั้นๆง่ายๆวันนี้วันนี้คลิปนี้ไม่ต้องฟังอะไรมากเลยเพราะ โอ้โหลุงไม่รู้มันไปกดตุ่มไหนเข้าไปมันหายไปเลยมา ตาเราไม่ค่อยดีไง พอส่องกล้องขึ้นไปข้างบนปุ๊บแล้วไปกดตุ่มมันหายไปเลย นะครับ เอามาสรุปกัน นะ สั้นนะคลิปนี้วันนี้ว่าใครจะโชคดีอ้าวเดี๋ยวจัดเรียงไว้ก่อน นะ คนเกิดวัน สรุปเรื่องงานเงินความรัก อ่า งานเงินความรักแค่นั้นเองนะครับนะ คนเกิดวันอาทิตย์ เอางานเงินความรัก แล้วสิ่งที่ควรทำอ่าลุงมาสรุป นะ คนเกิดวันอาทิตย์ครับ นะมีโชคมีลาภไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ท่านน่าจะเอ่อโชคลาภของท่านนะครับ ท่านอย่าไปหวังอะไรมันมากอย่าไปหวังอย่าไปคิดอะไรมันมากนะดวงของท่านนะครับ มีสิทธิ์ครับจากการที่อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์อาจจะดลจิตดลใจดลบันดาลให้ท่าน นะครับลุงขอแนะนำนะครับวันนี้วันที่สิบห้า นะท่าน ไอถ้าท่านมีรถยนต์รถเครื่อง รถสิบล้อรถมอเตอร์ไซค์หกล้อเนี่ยหรือบัตรประชาชนตั้งแต่ บัตรประชาชนไม่เอาน่าจะเป็นพวกยานพาหนะนะครับหรือไม่ก็ความฝันของท่านครูบาอาจารย์เทพเทวดาอาจจะมาดลจิตดลบันดาลเข้าฝันท่านนะครับนะท่านอาจจะโชคดีครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้แต่วันนี้ท่านต้องระวังไว้เรื่องงานอย่าไปมีเรื่องมีปัญหานะครับเงินความวิตกกังวลใจของท่านวันนี้อาจจะมีความคิดความวิตกกังวลใจที่จะต้องดิ้นรนหาเงินอยู่นะครับนะ ไอ้เรื่องความรัก วันนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า อาทิตย์อาทิตย์มีมีโชคมีลาภไหมอาทิตย์ดวงชะตาวันนี้พรุ่งนี้นะครับเอาวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยว่าวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะครับถือศีลปฏิบัติธรรมไว้ โชคลาภมาจากยานพาหนะอาจจะเป็นที่ท่านขี่ท่านขับอยู่ทุกวันมีสิทธิ์อยู่นะครับหรือมิฉะนั้นท่านก็อาจจะได้โชคลาภจะเดินทางมาหาท่าน นะมีคนเอามาให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เอามาให้เขาดลจิตดลบันดาลให้ ท่านอย่า อย่าหวังอะไรกับมันมากโชคลาภเพราะว่าถ้าท่านหวังมากมันจะเพี้ยน มันเหมือนคนมีบุญอะ พอเขาเขาไม่ให้เราโลภมากอะถ้าเราโลภมากมันก็เขาไม่ให้เราเหมือน เหมือนมันขัดบุญกันเพราะฉะนั้นเขาจะให้ตามบุญตามวาสนาของท่านเอาได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นท่านอธิษฐานจิตไปนะครับอาทิตย์นะครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นตามบุญตามวาสนาแต่แต่ถามว่าลุงจะมีไหมมีครับพระอาทิตย์นะครับ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์นะครับคนเกิดวันจันทร์จะดูซิว่า ดวงชะตาจะได้ไหมเมื่อกี้ลุงทำคลิปจบไปแล้ว ไม่รู้มือไปกด แล้วมันหายไปเลย หาไงก็หาไม่เจอครับนะชะตาชีวิต นะครับสวัสดีครับอังคารเดี๋ยวอังคารรอแป๊บหนึ่งมาถึงคนเกิดวันจันทร์ก่อนคลิปนี้สั้นๆนะครับ อ่า คลิปนี้สั้นๆเอาคนเกิดวันจันทร์ จะมีโชคลาภไหมพรุ่งนี้ คนเกิดวันจันทร์ลุงแนะนำครับไปบูชาราหูต่อเคราะห์ต่อชะตาสะเดาะเคราะห์ซะนะครับนะโชคลาภก้อนใหญ่รอท่านอยู่ นะครับโชคลาภก้อนใหญ่รอท่านอยู่นะครับดวงชะตาของท่านจะมี มีดวงที่ว่าได้รับก้อนใหญ่เลยนะครับบูชาราหูบูชาพระพิฆเนศนะเทพแห่งความสำเร็จ ลองทำดูครับคนเกิดวันจันทร์ถึงแม้จะมองหาหนทางไม่เจอแต่วันนี้ดวงชะตาของท่านอาจจะได้รับก้อนใหญ่มีเงินไหลเข้ามา พระจันทร์นะครับอยู่ในศีลกินในธรรมให้ดีนะครับ เอ่อวันนี้วันอังคาร ใช่ไหมวันนี้วันอังคารพรุ่งนี้วันพุธ พระจันทร์ครับวันนี้ถ้าท่านท่านบูชาเทวดาของท่านได้ดีนะท่านศรัทธาอะไรท่านก็ไปแล้วอยู่ในศีลไว้นะปฏิบัติธรรมไว้ดวงชะตามีลาภมีเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาแต่ก็ระวังมีเหตุมีคนจ้องจับผิดบางสิ่งบางอย่างท่านพระจันทร์ต้องระมัดระวังอันนี้คลิปนี้ลุงสรุปให้ฟังนะครับใครที่ฟังคลิปแรกไปเมื่อกี้คลิปมันหายหมดแล้ว <laughs> มันอยู่เครื่องลุงมันลบทิ้งหมดเลยนะพาไปดูไอ้นกกระเหว่าอยู่มันหายลบทิ้งไปเลยลุงมาสรุปให้ฟังสั้นๆครับนะย่อๆให้ได้ใจความพระอาจารย์ครับระวังวันนี้มีคนจ้องจับผิดท่านหรืออาจจะมีเรื่องมีเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้นพระอาจารย์ระวังนะแต่ดวงลาภก้อนใหญ่มีครับดวงของท่านมีโชคมีลาภได้จากศีลหรือได้จากบุญบารมีที่ท่านทำไว้มีโอกาสครับพระอาจารย์นะครับแต่ระวังนะมีคนคอยจ้องจับผิดท่านทำอะไรผิดไม่ดีคิดไม่ชอบอะไรไว้ระวังครับชะตาชีวิตอาจจะพลิกผันนะครับ มีนกเขาเรียกว่านกกรงหัวจุกแหละนกวหลอดนกกรงหัวจุก นะ มากินกล้วย กินกล้วยอยู่ นี่ นั่นไงนะกำลังกินกล้วยอยู่ นกนกประหลอดกรงหัวจุก ต่อไปคนเกิดวันอังคาร เมื่อกี้จันทร์ไปแล้วมามาดูคนเกิดวันอังคารบ้าง คนเกิดวันอังคารครับบุญกุศลได้รับก้อนใหญ่นะครับมีลาภก้อนใหญ่นะอย่าทำผิดอย่าทำนั่นให้ให้ทำบุญไว้สะสมบุญครับบุญกุศลหนุนนำท่านอยู่คนเกิดวันอังคารดวงชะตาของท่านมีสิทธิ์ได้ลาภก้อนใหญ่ครับนะ สร้างบุญสร้างกุศลไว้ นะดวงวันนี้ลุงสรุปให้นะว่าดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง นะเมื่อกี้คลิปที่ลุงทำมันหายหมดเลย <coughs> นะพระอังคารครับ ชะตาชีวิตวันนี้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมเลยนะครับแล้วโชคลาภจะมาหาท่าน รักษาศีลให้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับพระอังคาร นะรักษาไว้นะ นะแล้วเรื่องการเงินไม่ต้องกังวลใจอะไรมากนักแต่ก็ประคองให้ดีนะดวงชะตาของท่านมีดวง โชคลาภ ที่เข้ามานะมีดวงโชคลาภเข้ามาบุญที่ท่านทำอยู่ครับที่ที่ท่านสะสมไว้นะจะนำหนุนนำมาให้ท่านแต่ท่านต้องระวังไว้คนเกิดวันอังคารต้องระวังพวกบริวารให้ดี นะครับบริวารนี่บางทีเอารัดเอาเปรียบท่านเลยแหละนะแล้วดวงท่านอย่าใจร้อนอย่าคิดมากอย่ากังวลใจในวันนี้นะครับ วันนี้เร่งทำบุญครับไปทำบุญกันเพราะเดี๋ยวเสร็จเนี่ยไปเนี่ยเดี๋ยวลุงจะไปถวายเทียนพรรษา อนุโมทนาด้วยนะครับท่านที่ร่วมทำบุญมากับลุงซื้อเทียนพรรษานะครับนะร่วมอนุโมทนาบุญถ้า ทำเทียนสร้าง ซื้อเทียนพรรษากับลุงเดี๋ยววันนี้ลุงจะไปถวายเทียนครับนะแท่งไม่ใหญ่หรอก สมัยก่อนนี่ลุงเล่นแท่งเบิ่มเบิ่มเลยนู่นเอาถวายหลวงพ่อวัชระวัดป่าภูทับเบิกนู่นแหละ สมัยนี้ยุคนี้ <laughs> ต้นแค่นี้พอแล้ว <laughs> ขนาดแขนนี้พอแล้ว ห้าหกร้อยบาทนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ถวายเทียนพรรษารีบไปถวายเทียนพรรษานะครับนะพรุ่งนี้วันที่สิบหก นะลอตเตอรี่ออก ลอตเตอรี่เผื่อจะมีโชคมีลาภครับบุญกุศลได้หนุนนำ เอามาดูต่อครับสรุปนะคลิปนี้สรุปให้ฟังคลิปนี้คนเกิดวันพุธ <coughs> พระพุธครับ นะ ดวงชะตาวันนี้ นะบุญกุศลจะหนุนนำการเงิน นะมีโชคมีลาภเข้ามามี มีการเสี่ยงทายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะ คนเกิดวันพุธระวังเรื่องเดือดร้อนเรื่องการเงินด้วยนะให้ระวังด้วยนะแต่มีโชคมีลาภไหมดวงชะตาจากวันนี้ถึงพรุ่งนี้มีครับมีสิทธิ์มีโชคมีลาภเข้ามานะ เดี๋ยวจะมีคนเอาลอตเตอรี่หรือมีคนนำโชคนำลาภมาให้ท่านครับนะคนเกิดวันพุธแล้วอย่าใจร้อนนะครับเรื่องการเงินวันนี้คนเกิดวันพุธจะใช้จ่ายเงินทองต้องระมัดระวังแล้วก็ระวังเรื่อง เรื่องคนที่เข้ามาหาท่านถ้าเขามาใน นะเป็นกัลยาณมิตรก็ดีไปแต่ถ้ามาแบบในเชิงชู้สาวท่านต้องระมัดระวังนะครับพระพุธนะ แต่ถามว่าดวงชะตาเนี่ยวันนี้กับพรุ่งนี้ดวงมีโชคมีลาภไหมมีครับนะมากน้อยแค่ไหนก็สบายๆเลยละวันนี้ นะแต่ลุงแนะนำนะทุกคนเลยครับวันนี้ทำบุญก่อน นะทำบุญก่อนนะครับถวายเทียนพรรษา แล้วคนที่ดวงชะตาตกพระราหูนะครับให้เช้าของพรุ่งนี้วันพุธเนี่ยพรุ่งนี้เช้าวันพุธท่านไหว้พระราหูบูชาราหูเลยขอโชคขอลาภขอให้ความทุกโศกโรคภัยทั้งหลายมลายหายไปเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะ เอออย่าลืมครับวันนี้นะใครที่ว่างเว้น นะช่วงไหนก็ได้นะไปทำบุญถวายเทียนพรรษาแล้วคืนนี้อาจจะ นอนหลับนิทราอาจจะฝันดีก็ได้นะครับนะ มาดูต่อคนเกิดวันพฤหัส นะวันนี้คลิปนี้ลุงสรุป สั้นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ทำคลิปยาวไปแล้วตั้งแต่เช้าพอตอนจบพระเอกตายตอนจบ <laughs> กดตุ่มผิดไม่รู้ไปกดตุ่มไหนเนี่ยอีมุมจอขวาบนเนี่ยแล้วคลิปมันหายไปหมดเลยที่ลุงทำอัดมาไลฟ์สดตั้งแต่เช้ามันหายยิ่งเลย เออ เอาพฤหัสครับโชคลาภนำทรัพย์หนุนนำได้ดีพฤหัสครับบุญวาสนาดีแต่อย่าเจ้าชู้นะครับความเจ้าชู้ของท่านคือบ่อกเกิดเป็นหายนะแก่ตัวท่านเองมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่เนี่ย ลุงตรวจดวงบางทีไม่อยากเข้าข้างตัวเองนะแต่มันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ครับคนเกิดวันพฤหัสไปทำบุญครับนะใครไปทำบุญได้รีบไปทำอยู่วัดถือศีลปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิในวัดในโบสถ์ในวิหารสักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีนะครับใครอยู่ใกล้วัดปฏิบัติธรรมวัดป่า ที่ไหนไปลานธรรมไปนั่งสมาธิสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งตอนไหนก็ได้ตอนเย็นก็ได้นะครับไปนั่งสมาธิแผ่เมตตาสร้างบารมีชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเองพฤหัสครับโชคจะดีหรือว่าทำอยู่ที่บ้านก็ได้ ลุงขอทายเลยว่า เกือบร้อยเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ดีไหมไม่ถึงนะ แต่ลุงขอบอกได้ว่าดวงพฤหัสดวงกำลังดีขึ้นครับ นะปฏิบัติไปครับใครจะร่วมบุญกับลุงก็ร่วมมานะครับพฤหัสเพราะลุงก็เกิดวันพฤหัสเดี๋ยววันนี้ลุงจะไปถวายเทียนพรรษา นะครับลุงจะไปถวายเทียนพรรษาใครจะร่วมบุญกับลุงก็โทรศัพท์มานะครับ นะโทรศัพท์มานะครับแล้วก็ เอ่อเบอร์โทรศัพท์ลุงนะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สอง สี่ สาม หก เก้า นะครับใครจะร่วมบุญกับลุงก็โทรศัพท์มาคุยนะบอกลุงนะครับหรือไม่ใครมีไลน์ลุงอยู่แล้วทักไลน์มาหรือว่าใครจะไปเพิ่มเพื่อนในไลน์กับลุงก็ได้ที่คลิปคลิปของวันอื่นอ่ะคลิปของวันที่ลุงทำมามันจะในคลิปมันจะมีหน้าโปรไฟล์มี คิว อาร์ code ไลน์อยู่ทักไลน์เพิ่มเพื่อนในไลน์มานะครับใครจะร่วมบุญจะไปทำบุญกับลุงนะครับนะเดี๋ยววันนี้ลุงจะไปถวายเทียนพรรษาเมื่อปีก่อน สองสาม ปี ปีก่อนนู้นนะ เอ่อลุงไปถวายระฆังลุงก็บอกบุญแบบนี้นะแต่อันนั้นงานใหญ่ครับโหเงินเป็นหมื่นเลย <laughs> อันนี้เงินแค่เป็นร้อยนะวันนี้เดี๋ยวใครว่างจะไปทำบุญรีบไปเลยนะครับเพราะพรุ่งนี้หวยออกเดี๋ยววันนี้ลุงก็จะไปแล้วนะบอกบอกกันไว้ก่อนให้ไปทำบุญกันนะโชคดีนะพฤหัสบอกได้เลยนะว่า เฮงเฮงละ นะครับปังเลยแล้วกันนะหมานเลยภาษาอีสานก็บอกหมานเลยนะต้องต้องทำบุญก่อนนะครับพฤหัสทำบุญก่อน ใครไปทำที่ไหนได้ให้รีบไปทำนะครับไปนั่งมาที่ด้วยเนี่ยนั่งที่วัดก็ได้หรือที่บ้านก็ได้นะครับนะ เอาพระศุกร์ครับ คนเกิดวันศุกร์วันศุกร์ระวังอุปสรรคระวังเรื่องปัญหาที่จะเกิดขึ้น นะครับมีสิทธิ์ครับทรัพย์สินเงินทองโชคลาภมีสิทธิ์ที่ได้อยู่แต่ต้องเคลียร์ก่อน นะอุปสรรคของท่านก็คือว่าเงินจะขาดมือนะครับการเงินท่านจะขาดมือเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าท่านทำผิดวินัยผิดกฎ นะจะกฎของชุมชนกฎหมู่บ้านกฎของคันหมู่คณะกันแล้วแต่ท่านอย่าทำผิดนะครับ เดี๋ยวปัญหาท่านจะแก้ได้ถ้าวันนี้มีปัญหานะครับดวงชะตาท่านอยู่อยู่ศีลอยู่ธรรมให้ดีนะครับ ดวงของพรุ่งนี้จะมีโชคไหมดวงพรุ่งนี้มีโชคมีลาภอยู่ครับแต่วันนี้ต้องทำตัวให้ดีก่อนนะ เคลียร์ปัญหาหากมันวันนี้มีอุปสรรคเรื่องการเงินเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงบ่ายๆมันจะคลายออก นะครับนะไม่นานครับ นะปัญหาการเงินที่ท่านติดขัดอยู่เดี๋ยวมันจะคลายออกนะด้วยบุญกุศลที่ท่านมีอยู่ชัวร์แน่นอน คนเกิดวันศุกร์ดวงมีโชคมีลาภครับแต่ไม่มากถ้ามีมากก็ปัญหาจะตามมาหาท่านอีกมากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ารายจ่ายมันรออยู่นะครับก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภครับคนเกิดวันศุกร์นะครับความรับผิดชอบ ความสามารถที่ยิ่งใหญ่ของท่าน หรือความงานของท่านที่มันรออยู่ข้างหน้า พร้อมกับไอ้เงินทุนที่จะต้องหามาอีก โอ้โหสารพัดเลยคนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยครับนะหาเงินครับเหนื่อยหาเงิน <laughs> มาดูคนเกิดวันเสาร์ครับ <laughs> สรุปแล้วนะ วันนี้คลิปนี้สรุปสั้นๆครับแหม พระเอกตายตอนจบ นะนั่งคุยกับ เอฟ ซี มาเป็นชั่วโมง กดตุ่มผิดเท่านั้นเองนะครับ คนเกิดวันเสาร์ ดวงเขย่าเมือง ได้โชคได้ลาภไหม พระเสาร์ครับ ปังโปริเย่นะครับ นะ หนูวันพุธตกคอขาดครับลุงรีบไปพุธตกคอขาดรีบไปเลยครับไปทำบุญสะเดาะเคราะห์สืบชะตา ถวายเทียนพรรษาถวายสังฆทานวันนี้นั่งสมาธิในโบสถ์ในวิหารนะครับ ตกคอขาดนะพุธตกคอขาดถ้าอยู่ใกล้วัดไปนั่งสมาธิ นะในโบสถ์ในวิหาร นั่งเลยขออำนาจแห่งบุญบารมีของพระพุทธองค์นะครับนะ เอ่อไม่ต้องไปเสียเงินสืบชะตาโอ้โหเป็นพันเป็นหมื่นที่ไหนไม่ต้องไปทำเองครับ นะ ตกคอขาดไปนั่งกรรมฐาน เจริญกรรมฐานแล้วก็แผ่เมตตา นะถวายสังฆทานเติมมันตะเกียง นะถวายเทียนพรรษา นั่งกรรมฐานในโบสถ์ในวิหารหน้าองค์พระปฏิมา เท่านั้นเองนะครับนั่งทำจิตให้ดี บารมีเกิดขึ้น พญามารก็จะไม่มารบกวนสิ่งที่ไม่ดีก็จะแคล้วก็จะออกไปจากชีวิตของเราไม่มากก็น้อยขอให้ทำไม่ต้องไปเสียเงินจ้างเขาไม่ต้องไปเสียเงิน ลงเข้าทำทุงพิธีอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีไอ้คนได้ดีก็ วันเสาร์สวัสดีครับลุงชาติ วันเสาร์ครับปังครับ ตัวทังตัวทังต่างตั้งเลย แต่ระวังนะ คนเกิดวันเสาร์มีหลายเวอร์ชันเวอร์ชันแรกคนเกิดวันเสาร์ที่ไปก่อเรื่องมีเรื่องมีราวระวังไว้จะถูกจับถูกดำเนินคดีคนเกิดวันเสาร์ที่เป็นเจ้ามือเจ้าแม่เจ้าพ่อ <laughs> ระวังไว้นะระวังไว้บริวารจะนำความเดือดร้อนถ้าถ้าเป็นเจ้ามือหวยก็โดนเจ้าลูกน้องบริวารบ่าวไพ่ไอ้ที่มันไม่ชอบเราอะมันจะแจ้งจับเอาแต่ดวงของเกิดวันเสาร์วันนี้เทวดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะประทานโชคลาภให้คนเกิดวันเสาร์บนบานศาลกล่าว ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพยดาฟ้าดินซะแล้วท่านจะได้คนเกิดวันเสาร์ขอครับเบิกบุญเบิกทรัพย์เบิกสมบัติจากบุญกุศลที่ท่านทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคนเกิดวันเสาร์อย่าหาเรื่องใส่ตัวอย่าทำตัวให้เดือดร้อนอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน นะครับคนเกิดวันเสาร์ครับถ้าหากท่านอยากจะมีโชคมีลาภด้วยบุญกุศลนะครับ อยากจะมีพรุ่งนี้วันที่สิบหกแล้ววันนี้ท่านอยากจะได้ดีหรือจากวันนี้ไปท่านอยากจะได้ดิบได้ดีนะครับเทพเทวดาจะช่วยเหลือท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือท่านนะครับท่านต้องขอถ้าท่านไม่ขอท่านไม่ได้ขอดินฟ้าอากาศขอเทพเทวดาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วที่สำคัญคนเกิดวันเสาร์วันนี้พรุ่งนี้ ขอพรจากองค์พระพิฆเนศ แล้วแต่นะครับเป็นความเชื่อลุงก็แนะนำให้ใครมีความเชื่อ ลองดูนะครับขอพรจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณพญามัจจุราชขอพรจากแม่ธรณีขอพรจากท้าวนาคีนาคาท่านพญานาคราชมุจลินศรีลูก พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาขอเลยคนเกิดวันเสาร์ มีสิทธิ์ได้ครับ เดี๋ยวพ่อปู่แม่ย่าเขาจะประทานโชคลาภให้ท่านแต่ถ้าท่านไม่ขอท่านทำเป็นเฉยอวดดีอวดเก่งไม่ได้เสาร์ต้องอ่อนน้อมต่อเทวดาต่อครูบาอาจารย์แล้วท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนาคนเกิดวันเสาร์ท่านมีจิตมีสัมผัสมีวิญญาณที่ติดตามตัวท่านอยู่บูชาไว้ครับแล้วท่านจะรอดปลอดภัยและได้โชคลาภก้อนใหญ่เมื่อได้แล้วท่านต้องทำตามสัจจะอย่าผิดสัจจะอย่าผิดคำพูดวันนี้บนเลยครับ นะท่านจะบนอะไรบนเลยเทพเทวดาเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าป่าเจ้าเขาท่านก็บนไปนะครับไม่ต้องกลัวครับปัญหาการเงินท่านมีมันมีแน่ๆคิดไม่ออกบอกไม่ถูกหาทางไปไม่ได้หาทางออกไม่ได้ท่านมีแน่ๆนึกให้ดีครับ คิดให้ดีติดสินบาทสินบนที่ไหนผิดสัจจะคำพูดกับเราพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนกับใครที่ไหนรีบแก้นะครับแล้วระวังคนเกิดวันเสาร์ดวงชะตาของท่านอาจจะพลิกล็อกพลิกผันกลายเป็นเศรษฐีก็ได้ในวันพรุ่งนี้ขอให้โชคดีครับทุกทุกคน